คุกกี้คุกกี้กุ๊ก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 
เออ หันหน้าดิหันหน้าดิหันหน้าดิ
หันทางนี้เลยค่ะ
นี่เธอหันหน้ามาหน่อยชิ
อ่าป้ายาย่าถ่ายรูปแล้วค่ะป้ายาอยู่ทางนี้ค่ะ
อ่า อ่า
หันไปยิ้มหวานให้ป้ายาย่าหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะคนสวย คนสวยยิ้มหวานหน่อยจ้ะ
ป้าต้องโหลดป้าโหลดแอปมาห้าสิบกว่าแอปเนี่ย
คุกกี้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  คุกกี้คุกกี้อ่ะกุ๊ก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 
ทำปากทำปาก ทำปากทำปากทำปาก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมอ่ะคุกกี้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 กุ๊ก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 
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
คุกกี้คุกกี้อ่ะคุกกี้คุกกี้อ่ะคุกกี้คุกกี้กุ๊ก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 
พูด
อยากร้องอยากร้องอ่ะตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือโชว์เลยค่ะตบมือดังๆเลยตบมือดังๆเลยค่ะ
เออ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  เดี๋ยวพูดอย่าง พูดอย่างเคี้ยวหมากเลย
ตบมือดังๆเลยค่ะตบมือดังๆอ่ะจ้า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 เก่งอ่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งด้วยค่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งด้วยค่ะ
เออเออ
อาจารย์มาจ้าทิ้งจ้าโชว์หน่อยค่ะจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้าจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้าอ่ะตบมือแรงๆเลยค่ะดังๆเลยค่ะอ่ะเปี้ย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 เลยค่ะ
อืมอืม
อ่ะเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยค่ะ อ่ะตบมือดังๆเลยค่ะอาจารย์จ้าจ้า อาจารย์จ้าจ้ากันจ้าจ้าจ้า
ตื่นไม่ตื่นมาลมณ์ดีนะไม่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 
จ้าจ้าจ้า อ่ะตบมือดังๆเลยค่ะอาจารย์จ้าจ้า ไม่เอาไม่เอาอ่ะอ่ะตบมือดีกว่าค่ะอาจารย์จ้าจ้า อ่ะกระดึบกระดึบกระดึบอ่ะกระดึบกระดึบกระดึบ
อ่ะตรงตรงนี้นางตรงเออ
อึ๊บ
อ่า
ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะอ่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะอ่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
จะจะจะ
อ่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะอ่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะยังไงคะอ่ะขอบคุณค่ะยังไงคะอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะสวยๆก่อนเลย อ่ะเน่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 อ่ะเน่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 อ่ะเน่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  อาจารย์มาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
กดกดรับเลยอย่าไปใครเข้าสิ
ทำตบดิมาตรงมาไงเราเออ
คุกกี้อุ้ยเสียง
บ้านหมอปลา
มาแล้ว
ใครอะ
สวัสดีค่ะ
เสียงใครมา
ใครอะ เรียกที่เรียกที่เรียกที่ใครอะ
อุ้ย เสียงใครมา
ใครอะ
หนูทักไปในหมอปลาแฟมิลี่อะค่ะ
ทัก
หนู
ลุง
อะไรคะ
อยากได้ความช่วยเหลือ
ตองอุ้ย
ก็ตองได้ก็ตองดิ
ช่วยอะไรคะ
อุ้ยใครมา ใครมาแล้ว
คือเหมือนตาหนูเขาโดนผีกินนะคะเหมือนเขาเสียชีวิตแล้วแต่ว่าเขา
นี่ เรียกเรียกเรียกก็ตองมาที่ก็ตองมาเรียกก็ตองมา
ลุงตอง
ก็ตองมานี่หน่อย
ตาอยู่อะค่ะเขายังไม่เหมือนเขา
อุ้ยลุงตองมองมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาแล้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 ว ก็ตองมานี่ก่อน
หนูส่งรูปไปในแชทอะค่ะ
ก็ตองมาหาหลานก่อนเร็ว
เอาเข้าไปในหมอปลาแฟมิลี่ทิ้งเบอร์แล้วใช่ไหมคะส่งมานานยัง
ลุงตอง ลุงหมูเรียกค่ะ
อะไรนะคะ
ส่งมานานหรือยังคะ
ลุงตอง
ก็ตองมาหาหน่อยสิ
ไม่ต้องมาเรียกค่ะ
ส่งมานานหรือยังคะ
ลุงตองลุงหมูเรียกค่
เร็ว
ไม่ต้อง
ะ
เร็ว
ส่งเรื่องมานานหรือยังจ๊ะ
มาเรียกค่ะ
เรียก
ไม่ต้องมาเรียกเลยค่ะ
ลุงตองมานี่มานี่มานี่
อะไรนะคะพี่
เร็วเร็วมานี่มา
ส่งเรื่อง
ทำมืออย่างงี้ลุงตองมา
นี่กันนี่
มาใน
นี่มา
โก
หมอปลา
นี่มานี่
โกโกดูซิว่าเข้าใจไอ้นี่หน้าไหม
นั้นนานหรือยังคะในหมอปลาแฟมิลี่อ่ะ
ลุงตองมานี่มานี่มา
เมื่อตอน
ลองสิ
นี่มานี่
บ่ายบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เออลองดิ
จ๊ะเอ
เออดิ
ส่งรูปตาของส่งนานหรือ
เออดิ
๋
ยั ด้วยนะคะ
อันนี้
โอเคค่ะ
เอ
จ้าจ้าจ้าแล้วทิ้งเบอร์ไว้
อุ้
อ
ด้วยเล่าเรื่องไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ย
นั่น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 ลองที่ลอง
หลบทัน
ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินใช่
เอาจะได้
หลบทัน
แล้วฉันรู้แล้ว
เออเออเอาเอาอีกเอาอีก
เออ
เอาดูดิดูดิ นั่นนั่น
ไม่ได้กินฉันหรอกอ่ะให้ทีหนึ่ง อืม
นี่
อืมอืม
เป็นไง
อืมมาหาปานหาอย่างเลยนะ
เออเออเอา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 
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
เสร็จละอ่าไม่รู้ใครแกล้งใครเนี่ยอ่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจัดการเลย
อันนั่น
อืม
จัดการเลยลูก
แหละ
อืม
เออเอาอีกอีกอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก
ไม่สงสารลุงตองเหรอ
ใครอ่ะ ใครอ่ะลุงต่องตัวจริงๆใช่ไหมลูก <laughs> ใช่ลุงต่องอ๋อขอโท
เออเออเออ
ษอ๋ออุ้ย
อืม
เออเออเอาอีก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 
อืม อืม อืมเอาให้พอใจเลยเอาเอาเอา
เออเอาอีกเอาอีก
หนูหน้าดิเหมือนเคี้ยวมากอ่ะ
เออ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 
อืมเอาเอา
นี่แน่เออดึงหนวดด้วยเอาโกนหนวดแล้ว
เม้มเม้มการเม้มปากเออข้างล่างด้วยเอาข้างล่างด้วยเอา
ลุงต่องโกนหนวดแล้วไม่มีหนวดให้ดึงใช่ไหมลูก
โอ้ยเม้มปาก
อ่าเอาละเอาละไม่รู้ใครแกล้งใครก็ไม่รู้ทีนี้ อ่าอ่า
เม้มปากด้วยเม้มปาก อืมอืม
อุ้ย
อืม
อืมมันเขี้ยวมันเขี้ยว
อุ้ย อุ้ย
อืม
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อืมอืม
อืมมันเขี้ยว
มาสิมาสิ
เดี๋ยวมันเขี้ยว
มาสิ
เออเออเออนี่เลยมันหัวแล้ว
มาสิ มาสิมาสิมาสิ
เออ
มาสิ
ระวัง
เออดูดู
เออ
ระวังระวัง
เอาหัวเอาเอา
อืม
แว่นโดนหน้าเขานะ
แว่นแว่นออกเอาแว่นออกกู
อืม
แว่นออกแว่นออก
เดี๋ยวก่อนห่วงกิน เหนื่อยเหนื่อย
โอ้
เดี๋ยว
แกล้งแล้วเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
ขอโทษค่ะด้วยค่ะ
เออเออ
ขอโทษค่ะลุงต่องด้วยค่ะขอโทษค่ะ น้องเล่นแรงไปนิดนึงเองค่ะอ่ะขอโทษค่ะ
โอ้โหดีใจ สะใจสะใจ
น้องเล่นแรงไปนิดเดียวเองค่ะใช่ไหมคะ
สะใจสะใจ สะใจ
ดูหน้าดิ
เออสะใจสะใจ
น้องเล่นแรงไปนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ขอโทษลุงต่องด้วยนะคะอ่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะยังคะ
เอาโกมาโกมา
อ้าว
เออเอาแว่นออกเอาแว่นออก
อ้าวมาอีกแล้วลูกหมู
เอามามาเล่นดูดิดูดิว่าไง ดูดิ เออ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 
ไม่เรื่องอะไรเนี่ย ฮะ ทำก็เรื่องอะไรเนี่ย
พอรักไงคะรักลุงต่องมาก
อุ้ย
เอ้ยเป็นไงหนักไหมเป็นไง
รู้ดัง
รักลุงต่องมาก
เจ็บไหม
ไม่ใช่เรื่องอะไรเนี่ย
ก็ต้องเสียงดังมากด้วย
เออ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 
ไม่ใช่ทำเรื่องอะไร ไม่สงสารต่องกันทำเรื่องอะไรเนี่ย
ลุงต่องก็อย่าแกล้งน้องสิคะใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วโดนฟัดแล้วโดนฟัดแล้วเอาเลยเอาเลยเอาผมเลยลูกผมข้างบนเออนั่นนั่นดึงเลยดึงเลยเออเออโกโกปล่อยสิโกปล่อยโกปล่อยดูที่ดึงนะเออเออเออ เอาเลยเอาข้างผมข้างบนเลยลูกข้างล่างมัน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 สั้นไป เอาข้างบนลูกเอาข้างบนเอาข้างบน เร็วสู้เขาสิ ยอมแพ้ทำไมล่ะ
ลุงต่องชอบแหย่น้องนะคะน้องจำได้
เออเออเออ จำได้จะรู้ว่าใคร
น้องก็เลยแบบหมั่นเคี้ยว
อืม เอาเอาข้างบนลูกเออ
แล้วก็เป็นอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นไม่เป็นนะคะ
เออเออเออเอาข้างบนเลยเอาข้างบนเอาข้างบนลูกข้างบนข้างบนยาวหน่อย ข้างบนยาวหน่อยข้างล่างสั้นไป เออเออข้างบนยาวหน่อยลูก
พอยังคะ
เหนื่อยยัง
พอยังคะ
ขอหอมทีขอ
พอละค่ะบอกลุงสองพอละค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ขอหอมทีเดียว
ขอแถมหน่อยเออแถมนิดนึง แถมหน่อยแถมหน่อย
ลุงต๋องพอละค่ะ
เออเพื่อเพื่อเพื่อหลานยอมเถอะยอมเถอะ
ขอหอมหน่อย
ว้ายพอละค่ะ
เออ
ขอหอมแขนทีนึง
เออเออหอม เออ
ลุงต๋องพอละค่ะ
ไม่ใช่ขอหอมขอขอแค่หอมเฉย
พอละค่ะ
เออเออเออ
ๆทำกันทำไมเนี่ยอะเรื่องอะไร
เดี๋ยวน้องเหนื่อย
เออเออเออ
ทำเรื่องอะไรทำต่องเรื่องอะไรคะ ทำลุงต่องเรื่องอะไร ฮะทำลุงต่องเรื่องอะไร
ขอโทษค่ะก่อนเลยขอโทษค่ะ
แค่ปะ
อ่าขอโทษค่ะ ดูดึงหูหลุด
ไม่ใช่ไอ้ดึงไม่ว่านะนี่ยกตีนขึ้นแบบว่ามาคือ
ข้างบนผมยาวหน่อยนะ
ขอโทษค่ะกลุกขอโทษค่ะขอโทษค่ะลุงต๋องกันเลย
เออ
ขอโทษค่ะไง ขอโทษค่ะไงขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไปลุงต่องไปลุงต่องไม่ใหญ่แล้วลุงต่องไปแล้วรักนะ
ขอโทษค่ะ
รักกันรักกันรักกันนะไงรักกันรักกันรักกันไง
รักรักรักไงรักไงลูกรักไงรักกั
รักกันรักกั น ขอโทษค่ะ
น
รักกัน
อืมขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปเลยไล่ลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปเลย
ไปเลย ไปละไปเลยออกไปแล้วลูกไล่ออกไปแล้ว
ลุงต๋องไปเลยนะลุงต๋องไม่ต้องมาแกล้งน้องอีกแล้วนะ ลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้ว ลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้ว
โกโกยังไม่ต้องใช้เสียงโกไม่ใช้เสียงโกลองเข้าไปใกล้ๆดิไม่ต้องไม่ต้องพูดลองที่ดูว่าเขาเขาจะรู้ไหมโกโกเข้าไปดิไม่ต้องต้องพูดนะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเออดูที่ดูดูที่ดูดูเข้าจะนี่ไหม
กี้ก็
รู้
รู้ไหม
อืมรู้
เออ นะ
ได้กลิ่นน่าจะได้กลิ่นตัวแบบว่า
ใช่เหรอลูก
คุกกี้คุกกี้โชว์เลยลูก
รู้
แล้วลูกใช่เหรอ
คุกกี้คุกกี้อุ้ย ใครอะ ใครอะ
แล้วตัวหอมทำไมอ่ะ
อืม
ใครใช้ตัวหอม ใครใช้หนูตัวหอม ฮะ ใครใช้ตัวหอม อืมมันเที่ยว หาหามาดิมามาดิมาดิ
เอ๊ะ ลุงต๋องไปหรือยังนะ
นี่ นี่ชุดอะไรเนี่ยทำไมสวยจัง ฮะ ใส่ชุดอะไรเนี่ยทำไมสวยจัง
ถ้าเดินขานได้เนี่ยคงเขาคงปีนขึ้นปีนลงนะแล้วแบบว่าจะมองเหมือนเด็กทั่วไป
นะ ฮะ
ปีนขึ้นปีนลงขึ้นขึ้นลงลง
โอ้ทุกวันนี้ก็ซน
รับกัน
ทุกวันนี้ซน
จับกันไม่หวัดไหวเลยนะ
นี่ทำไมจับให้นั่งเฉยๆนี่
ลุงกำลังขวบกว่าเนี่ยเอาจริง
นี่จะไม่ใช่นี่ถ้าไม่จับให้นั่งเฉยๆนี่รื้อของนะโหยรื้อ
แน่นอน
รื้อซนเห็นอย่างเงี้ยซนนะ
แน่นอนเลย ใครว่าใครว่าใครว่า
ซนนะเห็นเงี้ยซนนะเผลอปุ๊บเนี่ยเกาะนู่นรื้อนี่
ทำไมโกตองพูดอย่างเงี้ย นะ
นี่จับให้นั่งเฉยๆหรอก
ทำไมลุงต๋องพูดอย่างเงี้ยลุงต๋อง
ถ้าไม่จับให้นั่งเฉยๆรื้อตายห่าแล้วเนี่ย
หนูเป็นคนที่เรียบร้อยอยู่กับคุณพ่อก็เรียบร้อยเนาะ ไว้รถเตียงกับคุณแม่อย่างเดียวพอลูกแต่คุณพ่อต้องเรียบร้อยนะคะกุลสตรี ลุงต๋องนี่
เอาหูเนี่ยเอาผมเหน็บหูให้ลูก
กุลสตรีนะคะ สิ หนูกุลสตรีนะคะลุงต๋อง
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังไงไหนขอบคุณค่ะเนี่ยขอบคุณค่ะยังไง เหมือนแบบเหมือน
ขอร้องค่ะอย่ามาจับหนู
โดนไม่ได้อะเออเขาจับมือต้องแบบจับมือออกอะแบบว่า
ขอร้องอย่ามาจับหนู
ไปแล้ว
อย่ามาจับหนูนะ
ไม่ให้จับก็ไปนะจ้าขอมดีกว่าละ
เออเออ
อืม